สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักเสี้ยวนะคะ หรือว่า ยอดของต้นชงโคนะคะ หรือว่าบางที่เขาก็จะเรียกว่าผักผีเสื้อนะคะเพื่อนๆ พอดีว่ามุมเกษตรเนี่ยปลูกแปลงตอไว้กับต้นนี้นะคะ แล้วเวลารดน้ำปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมียอดอ่อนออกมานะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้จะเป็นต้นที่มุมเกษตรไม่ได้รดน้ำนะคะ เขาก็ไม่ยอดของเขาก็ไม่ค่อยแตกนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือยังไม่ตัดแต่งกิ่งเขานะคะ แต่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มุมเกษตรปลูกตอไว้ข้างล่างนะคะ ก็เลยพยายามตัดแต่งกิ่งเขาให้สั้นๆเนาะ แล้วพอเราตัดแต่งกิ่งปุ๊บ แล้วก็เขาได้น้ำด้วยนะคะ เขาก็จะ ยอดอ่อนเขาก็จะแตกออกมานะคะ ที่จริงตอนที่เขายังอ่อนมากๆเนี่ยมุมเกษตรจะมาตัดแต่ว่า จะมาเก็บไปแกงนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีเวลานะคะ ผ่านมาอีกสักพักหนึ่งเขาก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆแก่แล้วเนาะ แต่เราก็ยังสามารถที่จะเก็บเขาได้นะคะ ยังแกงได้อยู่นะคะ ยังไม่แก่มากนะคะเพื่อนๆ เราก็เก็บแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมุมเกษตรก็จะมาตัดกิ่งเขาให้กุดไปเลยนะคะ เขาจะได้ ไม่บัง ตอของเรานะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ต้องตัดก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ ให้เขาบังตอก่อนนะคะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งนะคะ ค่อยมาตัดเขาก็ได้นะคะ ให้เขาบังแสงก่อนเนาะ ช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ ยอดเขาอ่อนมากนะคะ ไม่ทราบว่าที่อื่นเขา นิยมกินกันไหมนะคะ แต่ว่าที่ภาคเหนือนะคะ จะมีขายตามตลาดนะคะเพื่อนๆสำหรับผัก ตัวนี้นะคะ เป็น ผักพื้นบ้านนะคะ นี่นะคะก็จะเอายอดอ่อนๆของเขานะคะ ไปแกงนะ ที่นิยมกินกันเนี่ยจะเป็น ชงโคนะคะ ดอกเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆ สีขาวก็กินได้ ดอกเสี้ยวนะคะ กินได้เหมือนกันนะคะ แต่ของมุมเกษตรเนี่ยจะเป็น สีชมพูนะคะ ก็ดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ก็บางที่ก็เรียกว่าชงโคนะคะ บางที่ก็เรียกว่า ดอกเสี้ยวสีชมพูนะคะ แต่ว่าเขาก็เรียกผักเสี้ยวเหมือนกันนะคะ ผักเสี้ยวผักผีเสื้อนะคะ ที่เรียกผักผีเสื้อเพราะว่าเขาใบเขาจะเป็นแฉกแบบนี้เห็นไหมคะ เหมือนผีเสื้อนะคะ บางที่ก็เรียกว่าผักผีเสื้อนะคะเพื่อนๆ เก็บยอดอ่อนๆนะคะ เพิ่งจะ วันนั้นน่ะมุมเกษตรเพิ่งจะเห็นเขาแตกกิ่งอ่อนๆนะคะแค่นี้เองนะคะแต่ว่าผ่านมา 3-4 วันนะคะเขาก็ยืดยาวขนาดนี้แล้วนะคะ โตไวนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหามาปลูกได้นะคะเขาโตไวแล้วก็ แกงอร่อยนะคะเขาจะรสชาติเขาจะ ออกยังไงอะ จืดๆนิดหนึ่งนะคะจะไม่ขมไม่ฝาดนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีเป็น บางต้นนะคะที่ออกเป็น ส้มๆนะคะคือเขาเรียกว่าเปรี้ยวๆนะคะจะต้องเป็น ตัว ดอกเสี้ยวที่ออกสีขาวอมชมพูนะคะถึงจะออกรสส้มๆนะคะแต่ถ้าตัวชงโคกับดอกเสี้ยวสีขาวเนี่ยเขาก็จะออกเป็น รสชาติแบบจืดๆนะคะเพื่อนๆแต่ตัวที่รสชาติออกเปรี้ยวๆมุมเกษตรไม่มีนะคะยังไม่เอามาปลูกเนาะ ก็ถ้าตัวที่ออกเปรี้ยวๆเนี่ยสามารถที่จะเอามาทำแกงส้มได้นะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะไม่อยากจะ ให้เขา บางตอนะคะก็จะตัดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆตัดแต่งกิ่งเขาทิ้งแบบนี้เลย จริงๆมุมเกษตรก็ ตอนแรกก็ตัดเขาแบบนี้แหละแต่ว่าเขาแตก กิ่งออกมานะคะ เนี่ยถ้าตัดแต่งแบบนี้ไปเนี่ย ไม่เอากรรไกรตัดกิ่งมา เนี่ยถ้าตัดแบบนี้ไปเขาก็จะโล่งใช่ไหมคะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าไม่อยากให้เขาเป็นร่มเงาก็ตัดแบบนี้ไปเลยเขาก็จะโล่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมาตามตอพวกนี้นะคะแต่ว่ามุมเกษตรจะยังไม่ตัดแล้วกันนะคะเพื่อที่จะให้เขาบังนะคะร่มเงาให้กับตอของมุมเกษตรนะคะ ที่สวนของมุมเกษตรใช้น้ำประปารดต้นไม้นะคะเพราะว่า ไม่มีน้ำที่อื่นนะคะจะมีแต่น้ำประปาเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนมุมเกษตรก็จะให้เขาบัง ตอของมุมเกษตรเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็อีกสักพักหนึ่งถ้า ตอโตขึ้นนะคะมุมเกษตรก็ค่อยมาตัดแต่งกิ่งเขาแล้วกันนะคะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่เราเก็บได้นะคะเราก็เด็ดเขาให้เหลือแต่ใบอ่อนๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแกงนะคะเพื่อนๆสำหรับวิธีแกงก็แกงเหมือนกับ แกงแคนะคะแกงแคทั่วๆไปนะคะหรือว่าใครจะเอาไปต้มจืดต้มอะไรก็ได้เอาไปนึ่งจิ้มน้ำพริกกะปิน้ำพริกต่างๆก็ได้นะคะเอาไปนึ่งเอาไปลวกเอาไปอะไรก็ได้นะคะแต่มุมเกษตรเนี่ยชอบแกงนะคะแกงเหมือนกับ พวกแกงแคนะคะ แกงแคแกงป่านะคะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ เนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆ มาดูผักอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่มีประสบการณ์ดีๆ นะคะ เกี่ยวกับการแกงนะคะ ผักเสี้ยว ผักผีเสื้อนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ ใครที่มีเมนูเกี่ยวกับผักตัวนี้เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ มุมเกษตรก็รู้แค่วิธีแกงนะคะ แล้วก็การเอามาจิ้มน้ำพริกนะคะ ใครที่มีเมนูอื่นๆ นะคะ คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ไม่ทราบว่าจังหวัดอื่นๆ นะคะ ภาคอื่นๆ เขากินกันไหมนะคะ แต่ภาคเหนือนะคะ เห็นเขาขายกันอยู่ทั่วๆ ไปตามตลาดนะคะ เป็นผักพื้นบ้านเลยนะคะเพื่อนๆ เนาะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับผักเสี้ยวนะคะ หรือว่าผักผีเสื้อนะคะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆ ของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ